กูว่าวิญญาณของคาซึริ ไม่อะกู save ตรงไหนเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวอยากรู้ไง ว่าถ้าเราเลือกว่าไม่ให้คาซึริเก่าเข้าร่างมันจะเป็นยังไงนะคะ ลองดู เอ้า เฮ้ย อืม มันจะขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้ย นะคะ โอเค อืม โอ้โห เพลงแม่งเพราะมาก ยืนขวาง เฮ้ย เดี๋ยววิญญาณไม่ใช่เหรอวะ จะบ้าเหรอวะ เข้าไปวิ่งแทรกกัน อ๋อ เลือกข้อไหนแม่งก็เหมือนกันนี่หว่า เลือกข้อไหนแม่งก็เหมือนกันนี่หว่า งั้นกู save เลย น่า น่าจะเลือกข้อไหนก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ไม่เห็นจะมันจะต่างกันตรงไหนเลย นะคะ แล้วก็ข้ามไปเลยนะคะ น่าจะเป็นโอโตโมะบอกใบ้นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะเป็นคาซึริร่างไอ้นี่นะคะ ร่างแบบเขาเรียกว่าไงดีอะ ตู้เก็บของไม่ได้นะคะ หีบขนาดใหญ่ หีบขนาดใหญ่ เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ จ๊ะ อ้าว หีบขนาดใหญ่ได้เว้ย นี่ไง อะไรเนี่ย ภาพกลับมาแล้วจากที่มัน นานแล้วก็คาซึริกับโอโตโมะแล้วนั่นใครน่ะ โอ้ ดีจังเลย ดีจังเลย ในสุดเธอก็มาแล้วใช่ไหมโอโตโมะคุงครับ เขาได้รับบทเรียนไปแล้วล่ะค่ะคุณพ่อเฮ้ พ่อ อ้าว แล้วไอ้นี่เป็นพ่อคาซึริเหรอ <laughs> หลอดแผลน่าจะโดนดีมาสินะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเข้าร่วมกับเราเธอจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างเอง ใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ โอโตโมะคุงอะไรหลายๆอย่างนะ อี ครับ เงือแป๊บมืดอีกแล้วอ่ะ อืม คงจะไม่รู้ก็เถอะ แต่รู้สึกไหมสิ่งที่พูดกับเราเมื่อกี้คุ้นหูมากเลยนะจ๊ะ ใช่ ฉันว่าคุ้นหูมากเลย แต่ไอ้ความทรงจำนี่มันอะไรกันน่ะ ตึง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  จู่ๆก็มีของสี่อย่างปรากฏตามเตือนนั่นคือที่แอบนั่นเอง แอบก็ได้จ้ะ อืม แอบที่เดิมมันก็ กล่องขนาดใหญ่ ทำไมเขาต้องให้เราแอบด้วยนะ อาจจะมี อันตรายอยู่ข้างนอกตอนภาพมืดก็ได้จ้ะ เย็ด เย็ด เดี๋ยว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  save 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 เข้ากลับมาแล้ว อ่ะ นี่มันงานศพแล้ว นั่นก็ นั่นมัน สับสนไปหมดเลย นี่เราสื่อสารการเวลาแล้วเนี่ย <laughs> สามเดือนต่อมา สามเดือนผ่านมาแล้วเหรอ นี่นี่เราติดมาในนี้สามเดือนแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้ะ ฮารุกิคุงนั่นสิ โอโตโมะเปลี่ยนไปเยอะเลยเห็นไหมล่ะจ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อย่างนั้นหรอกเหรอ งั้นก็แสดงว่าเรากำลังดูทีละจุดของความทรงจำอยู่สินะ อืมอืม คุณพ่อไปซะแล้วทำไมกันนะทำไมกันนะทำไมหน้ามันดูเหมือนไม่เศร้าเลยว่าหน้ามันดูเหมือนแบบ <laughs> เฮ้ยกูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่เหมือนเศร้าเลยว่ะ ชีวิตคนนี้สั้นจังเลยนะไม่น่าเลย งั้นต่อไปก็เป็นตาของโอโตโมะคุงที่ต้องผ่านแล้วสินะอืม หลังจากที่ผ่านมาไซสามเดือนแล้วคุณพ่อเสียไปโอโตโมะคุงได้แสดงความสามารถเป็นผู้นำอย่างดีเยี่ยมเลยล่ะจ้ะอืมฉันจะนำกลุ่มนี้เองหลังจากที่เห็นอะไรหลายอย่างในชีวิตทุกอย่างก็ต้องเป็นไปด้วยดี ก็อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ เราจะทำการทดสอบมนุษย์ มนุษย์การเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วคาซึริ รับทราบแล้วจ้าโอโตโมะคุงฮีอ้าว คาซึริ ไออโพโลไจ คาซึไออโพโล ไจส์ คา คา คาซึริไมเฟล อ๋อ เอฟ เอ ยู จ้า พ่อของคาซึริเสียแล้วสินะ ทุกอย่างต้องสับสนไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยหลังจากที่ดูๆไปแล้วหลังจากที่พ่อของคาซึริเสียโอโตโมะขึ้นเป็นประธานแทนทุกอย่างลงตัวเลยนะจ๊ะอืมแต่ตอนนี้เราเผชิญหน้ากับโอโตโมะอยู่เราไม่เจอคาซึรินี่แถมมิหนำซ้ำตอนที่ยูฮาริเจอคาซึริครั้งแรกยังไม่ท่าทีจะออกการอะไรเลยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จะเป็นเพราะเรื่องวิญญาณครึ่งนึงอะไรนั่นก็ได้จ้ะ อย่าลืมสิว่าคาซึริมีสองคนนะและไอ้คำแปลกๆที่โอโตโมะพูดตอนท้ายนั่นมันอะไรกันนะ นั่นคือเหมือนกันแท้ทำไมถึงมีสองคนในคนเดียวได้นะและคำท้ายนั่นคือปึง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  จู่ๆก็มีของสิ่งอย่างปรากฏตามเดิมโอ้ย ต้องซ่อนอีกสักกี่ทีเนี่ยตู้เสื้อผ้า ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วสินะอืมภาพค่อยๆสว่างแล้วด้วยมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เปิดเจอใช่ไหมสองเดือนต่อมาอ้าวไม่เจอเว้ย นี่ไง น่ะคฤหาสน์ปริศนา ก็เกิดอะไรขึ้นน่ะ ดูเหมือนกัน ฆ่าไปแล้วงั้นเหรอ คิริกายักคุง อะไรเนี่ย อ่าที่นี่บอกทางที่นี่บอกว่าเอาพวกเรามาซะไอ้พวกคนชั่ว คาซึริคาซึริ ทีนี้พวกแกก็รู้สินะว่าการสูญเสียเป็นยังไงเหมือนกับที่แกทำกับเพื่อนของฉันยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าคาซึริเลือดออกตามตัวเพราะถูกดาบฟันเข้าที่หน้าท้องเต็มๆโอโตโมะร้องครวญครางพร้อมกับกุมดาบเล่มหนึ่งไว้ในมือส่วนสองคนที่อยู่ตรงหน้าคือผู้เอาตัวรอด หรือก็คือชนิดเดียวกันกับตอนที่ฮารุกิและยูฮาริหนีออกมาจากคุกมรณะนั่นเอง มีชีวิตอยู่ต่อไปนะจ๊ะ โอโตโมะคุง นี่ไงไอฉากหนึ่งในซันกะไอฉากไอที่มันที่จริงแล้วไอเรื่องในเรื่องซันกะเลยอะ ดิฉันเคยไปอ่านมาเนี่ยนะคะมันเดินเข้าไปหาฟูรุยะคุงนะคะพระเอกในเรื่องนั้นแล้วก็บอกว่า ต้องรับผิดชอบฉันนะเธอตอนนี้ฉันเป็นซอมบี้แล้วอย่างเงี้ยอันนี้มันออกมาเป็นไปฉากไอ้แบบ บอกลา คาซึริคาซึริอ้าวหลับคาซึริคาซึริไม่นะไม่ฉันขอโทษคาซึริฉันขอโทษคราวนี้หลับถึงตาแกบ้างแล้วนะบอกทางออกมาซะ คาริกายะคงคนนั้นกำลังร้องไห้นะจะร้องไห้หรือไม่เจ้าหมอนั่นกับแฟนมันก็จับตัวมาเล่นเกมบ้าๆนี่แถมยังให้เราฆ่าเพื่อนตัวเองอีกคิดหรือว่าร้องไห้แค่จะแก้อะไรได้ฮะ ริเอะจัง อ่ะอืมแต่เขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะ แกกล้าดียังไง คิริยะกับริเอะ ชึกชึกชึกพัฟ แกน่ะแกน่ะ ตายไปแล้ว คิริยะกะคงไม่นะไม่ คาซึริฉันแก้แค้นแล้วนะ อะโอโตโมะเอามือลูบที่หน้าอกของร่างคาซึริที่ชุ่มไปด้วยเลือดหงายอยู่บนพื้นแต่ทว่าเขากลับได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้น คาซึริยังมีชีวิตอยู่ยังไงเหรอคาซึริคาซึริ โอโตโมะคงถึงแม้หัวใจของฉันยังเต้นอยู่แต่คงอยู่ได้อีกไม่นานหรอกเพราะนั้นช่วยอะไรหน่อยได้ไหม อะไรก็ได้บอกมาเลยคาซึริจังเอาหัวใจยายผู้หญิงคนนั้นมาให้ฉันทีอะ หรือว่า ไม่นะไม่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 นะ ทราบแล้ว นี่ ฟรึงกรับ ไม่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  ตาค้างตัวสั่นหยิกกึก โหหลุดเลยงั้นเหรอโอโตโมะหมอนี่โหดร้ายใช่เล่นเลยฮะ ยูฮาริยูฮาริไม่เป็นไรนะฉันอยู่ตรงนี้ยูฮาริ ได้เห็นอะไรมาหลายๆอย่างก็พอจะทนได้อยู่นะจ๊ะขอบคุณนะที่เป็นห่วง <laughs> ก็ยังชั่วไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะจ้าจ้าแต่ก็นะเป็น เพราะจะเป็นแบบนี้คาซึริในตอนนี้ก็เลย คาซึริในตอนนี้ก็คือคนที่ชื่อริเอะเข้าไปแทนร่างสินะ คิดอย่างนั้นเหมือนกันจ้ะคือคาซึรินั่นพูดถึงริเอะอะไรนั่นด้วยที่จริงแล้วก็คือคนที่เข้ามาสวมร่างแทนนั่นเธอสวมร่างเธอแทนนั่นเองแล้วเรื่องความทรงจำละจ๊ะมันเหมือนกับแบบ เอาเอาหัวใจยายผู้หญิงคนนั้นมาคือเอามาแบบเอามาแบบเอามาเพื่อแบบเอามาควบคุมอ่ะ มันคือมันมีสองร่างอ่ะ เอออีกร่างหนึ่งเป็นคาซึริอีกร่างหนึ่ง ไอ้ร่างที่ใช้อยู่เนี่ยคือคนที่ชื่อริเอะอะค่ะแล้วอีกร่างหนึ่งไอ้ร่างคาซึ คือไอ้ร่างวิญญาณเนี่ยคือคาซึริตอนที่อยู่กับโอโตโมะส่วนอีผู้หญิงที่อยู่กับอากิอากิอิคิกายะคุงอะ มันคือริเอะรู้สึกว่าริเอะนั่นอะ จะเป็นร่างของคาซึริตอนนี้นะคะ โอ้ยแม่งสับสนว่ะ <laughs> นั่นสินะรู้ว่าตอนนี้วิญญาณนั้นคือคาซึริตัวจริงเจ้าตัวกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยแถมยังงุนงงอีกต่างหากสงสัยเราต้องดูต่อไปแล้วล่ะเห็นด้วยจ้า ถึงจู่ๆก็มีของสี่อย่างปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาเช่นเดิมตู้เสื้อผ้ากล่องขนาดใหญ่หีบขนาดใหญ่แล้วก็ตู้เก็บของสงสัยจะไม่มีเวลาคุยต่อแล้วแฮะรีบแอบกันเถอะจ้า โอ้ยตู้เสื้อผ้าไปแล้วเอาอะไรดีตู้เก็บของ เกิดอะไรขึ้นกันเหมือนกันจ้ะ อ้าวเปิดเจอเหรอ เจอว่ะ เจอว่ะ อ้า เจอซะงั้น แย่จุง ไม่เป็นไร คือว่าตู้เก็บของเนี่ยคือ กูแอบกี่รอบกี่รอบ มันก็ตายใช่ไหมตู้เก็บของนี่คือตู้เก็บของมัน มัน มันคือที่ที่ห้ามแอบใช่ไหม อ้าว ชิบหาย อ้าว ทำไมมาเริ่มตรงนี้วะ กูก็เซฟไปแล้วไม่ใช่หรอ ไม่มาเริ่มตรงนี้ ไม่เป็นไร กูเอาใหม่ก็ได้ กูไม่เป็นไร นะคะ ซึ่งเราก็จะดำเนินเรื่องไปอย่างรวดเร็วว่องไวนะคะ เพราะเนื่องจากว่า ซึ่งมันก็เหมือนเดิมอะ อ่า ไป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 เรื่อยๆไปไปไป กูจำได้ว่าต้อง ว่าว่าว่าต้องไอ้นี่ ต้องซ่อนที่ไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร จำได้อยู่ว่าต้องซ่อนที่ไหนนะคะ ก็สบายโอเค ไม่เป็นไร ว่าซ่อนที่ไหนนะ ไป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 อีกไปอีก นะคะ เซฟ นะคะ รู้นะคะว่าต้องซ่อนตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เราสบายอยู่แล้ว โอเค ไป ฮีบ อืม อ่ะ หีบ โอเค หีบเรียบร้อย มา กล่อง โอเค มา อืม โอเค โอเค อืม ตู้เสื้อผ้า โอเค ตู้เสื้อผ้าได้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  นี่ไอคนไอไอร่างที่อยู่กับอากิกายะนี่คุงเนี่ยกูจำได้ ไอนี่ชื่อมิมิอะไรนะ มิโอะในเรื่องเคอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเล่นมาเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ สงสัยต้องตัดเป็น part ๆแล้วอะค่ะ นี่กูเล่นมาหนึ่งชั่วโมงกูไม่รู้ตัวเลยนะคะ สงสัยคงต้องตัดเป็น part ๆแล้ว เกินหนึ่งชั่วโมงด้วยประเด็น ปริ้งด้วยแม่ มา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 โอเคแล้วแล้ว แต่คือกูจะซ่อนตรงไหนดีเนี่ยสิประเด็น ตู้เก็บของหีบขนาดใหญ่ หายไปได้อีกแล้ว เริ่มแล้ว อ่าอ่าอ่า แปลว่าอีตู้เก็บของห้ามไม่นี่เหรอ คาซึริหายไปไหนแล้ว เอ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอไม่อยู่ที่เตียงล่ะ หมอเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ทางฝ่ายเวรเวรยามเขาบอกไม่เห็นใครเดินจากตึกเลยนี่ครับ เอ้า ไปไหนวะ <laughs> บ้าเอ้ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ย เอ้า ไปไหนวะคาซึริ ขอโทษครับผมแต่เราไม่เห็นเธอเลย ออกจากห้องไปซะ ทราบแล้วครับผมเดินจากห้องทำไมกันทำไมร่างของคาซึริหายไปได้ทำไมกันทำไมโอโตโมะคงอยู่ตรงนี้จ้ะเดินมาสิคาซึริจังคาซึริจังอยู่ไหนคาซึอยู่ไหน ฉันอยู่นี่ อ้าวเป็นวิญญาณซะงั้นคาซึริทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะทำไมดูเหมือนว่าฉันจะหลุดออกจากร่างของตัวเองนะจ๊ะเป็นเพราะการผ่าตัดนั่นแน่ๆเลยเลยกลายเป็นวิญญาณอย่างนี้อ้าวกรรมทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะแล้วร่างล่ะ น่าจะเห็นร่างสิออกออกจากห้องบ้างสิก็คาซึริออกจากร่างหลังการผ่าตัดใช่ไหมแล้วก็น่าจะเห็นร่างร่างของฉันหายไปแล้วก็ไม่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้พอมากลายเป็นวิญญาณอย่างนี้รู้สึกตัวอีกทีร่างก็หายไปแล้วจ้ะอ้าวกรรมชิบหายอะไรกันแล้วแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างปกติดีไหม จับต้องตัวโอโตโมะคงไม่ได้เลยจับต้องอะไรไม่ได้เลยไม่ปกติเลยจ้ะไม่ปกติเลยร่างของฉันร่างของฉัน ไม่นะทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมกันแต่เดี๋ยวก่อนนะหยิบโทรศัพท์มือถืออย่าโทษนะโอโตโมะไม่มีใครอื่นเห็นฉันนอกจากโอโตโมะคุงหรอกจ้ะเออทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะโทรศัพท์หล่นลงพื้น ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของเรามันแน่นแล้วจนโอโตโมะคุงสามารถมองเห็นฉันได้ละมั้งจ๊ะ แม้แต่หมอคนนั้นยังมองไม่เห็นฉันเลยจ้ะเอากำโอ้โหหนึ่งชั่วโมงหน่อยๆแล้วครับแหม มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยทั้งหมดนี่หมายความว่ายังไงกันน่ะ เราเป็นคนที่ชื่อเลเอะนั่นแน่ๆเลยจ้ะมันขโมยร่างฉันไปเย็นนั่นแน่ๆไม่ผิดแน่ๆ งั้นนี่เองออกตามร่างร่างร่างคาซึริกันเถอะอ้าวออกตาม คาซึริดูมีท่าทางแปลกไปคาซึริคาซึริจังเป็นไรเป็นอะคาซึริจัง โอโตโมะคงฉันต้องคาซึริ ทันใดทันใดนั้นร่างของคาซึริก็พุ่งเข้ามากอดโอโตโมะอย่างน่าประหลาดใจแม้โอโตโมะจะไม่สัมผัสถึงตัวของคาซึริได้แต่เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบที่เหนือคำบรรยายนั่นมันอะไรกันอะความเย็นนี่ โอโตโมะคุงฉันอยากได้วิญญาณโอโตโมะคุงจังฮะ What the fuck วิญญาณฉันงั้นเหรอทำไมกันล่ะไม่รู้สิจ้ะแต่ฉันอยากได้วิญญาณโอโตโมะคุงเหลือเกินฉันมีความรู้สึกว่าหากได้วิญญาณโอโตโมะคุงแล้วฉันสามารถจะเกิดใหม่ได้เลยล่ะจ้ะ ฮะ อะไรของมึงอะไรของมึง <laughs> อะไรของมึงคาซึริวิญญาณมึงเป็นอะไรของมึง งั้นเหรอแสดงว่าการเป็นวิญญาณต้องการวิญญาณอื่นทดแทนสินะงั้นก็ได้เอาวิญญาณฉันมาปึกเสียงคนเปิดประตูช้าก่อนครับคุณโอโตโมะคุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับอ้าว ใครไม่ทราบกระผมมีนามว่าบาทหลวงเอริกครับคุณให้วิญญาณของคุณกับคุณคาซึริแบบนั้นไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วเราทำแล้วทำไมกูต้องเสียงเรา <laughs> บาทหลวงมาทำอะไรที่นี่วะ นี่เขามองเห็นฉันได้งั้นเหรอ ทำไมนายถึงผมคือบาทหลวงครับวิญญาณแค่นี้เห็นได้ไม่ยากหรอกครับ แค่แต่เรื่องแต่พักเรื่องนั้นและเรื่องของผมไว้ก่อนผมจะแนะนำวิธีที่ดีกว่านี้ให้นะครับอ่ะ เข้าท่านี่ใช้ได้เลยใช้ได้เลยเอาคาซึริพูดดีกว่ากูพูดเข้าท่านี่น่ะใช้ได้เลย เอางี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็เองก็ไม่เร็วแฮะเอาตามก็ได้อ้าวบาทหลวงนี่ก็เลวอ่ะเนี่ยครับเข้าใจสินะครับทางนี้ดีกว่าและแน่นอนกว่าเยอะครับผม งั้นอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเราจะการฆ่าล้างใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วคัดตัวผู้รอดชีวิตที่เก่งที่สุดเอาไปวิญญาณให้คาซึริแบบนั้นจะให้ความสำเร็จ ของวิญญาณที่คงที่กว่าสินะ อ้าวอีบาทหลงนี่แนะนำวิธีเร็วๆทำไมวะเนี่ย ใช่ครับในระหว่างผมอยากให้คุณคาซึริคอยเกาะตัวคุณโตโมะแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมแม้จะรู้สึกหนาวหน่อยแต่ก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเป็นพิเศษแน่นอน ดังนั้นอดทนรอไปก่อนนะครับผม เข้าใจแล้ว ฉันใช้โอกาสนี้แหละจับตัวฮารุกิกับโยฮาริมาให้ได้และเอาคืนอีเราตามนั้นนะครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับผมเราให้เราโตโมะกับคาซึริตอนนี้ไม่ได้ไม่งั้นเธอจะรู้ตัวก่อนพอดี เอ๊ะ เอริกมึงมีแผนการอะไรของมึง อ๋อแปลว่าเอริกเนี่ยมันขโมยร่างอีคาซึริไปเหรอวะ ขอบคุณมากที่ให้คำแนะนำนะเอริก I apologize คาซึริ อะ I apologize คาซึริ I apologize ปุ๊บอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ คาซึริ อ่ะฮะ ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกจ้ะโอโตโมะคงฉันเข้าใจจ้ะ ขอบคุณนะคาซึริ ทั้งหมดนั้นเป็นไปเร็วมาก ฉันแทบจะตามเรื่องไม่ทันเลยฮารุกิยูคาริว่าไง จบจากที่เรียบเรียงดูแล้วดูเหมือนการกระทำที่โอโตโมะ อืม กับเราจะมีส่วนหนึ่งมาจากบาทหลวงคนนั้นนะจ๊ะ คราวนี้กลายเป็นวิญญาณบาทหลวงปริศนาคนนั้นทั้งหมดนี้มันเรื่องอะไรกันน่ะ เรื่องอะไรกันน่ะถึงจะสับสนแต่ทุกอย่างมันลงตัวเลยนะจ๊ะ มันเป๊ะเกินไปอย่างนี้ไม่รู้สิ นั่นสินะ แต่อย่างน้อยก็ตอนนี้ก็พอรู้แล้วล่ะ ถึงเรื่องราวว่าทำไมคาซึริถึงรู้จักพวกเราน่ะ แล้วริเอะในร่างของคาซึริ เธอหนีออกจากโรงพยาบาลมานั้นได้ยังไงกันน่ะและยังเรื่องความทรงจำอีก ทุกอย่างเริ่มจะกระจ่างแล้วอีกแค่นิดเดียวโยฮาริ อืม ปึงปึงปึงตึงตึงอ่ะ โอ่งสี่ใบ <laughs> โอ่งสี่ใบ ใส่น้ำให้เต็มตุ่มใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจ อ้าว เลือกถูกเว้ย เลือกถูกเว้ย ตึงตึงตึงโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะตึง เวลาเดียวกันร่างที่ของคากับที่ร่างของคาซึริหายไป ไม่นานจังเลยไปไปนานจังเลยนะ เมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย นั่นริเอะในร่างคาซึริสินะ อ๋อ มันเอาคาซึริไปใส่ร่างริเอะแล้วเอาริเอะมาใส่ร่างคาซึริ กูงงไป <laughs> เดี๋ยวน่าจะใช่นะจ๊ะ อืมอ๋อ มันสับเปลี่ยนหัวใจกันให้เอาหัวใจของคาซึริในร่างคาซึริเก่าเนี่ยไปใส่ของของริเอะนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ มันจะได้แบบ เปลี่ยนร่างกันอะ มันจะไอ้ร่างมันจะได้อยู่รอดได้นะคะ แต่ว่าไปไปมามาอีริเอะในร่างคาซึริแม่ง ไม่เป็นไรเว้ย รอด กูเงิบแป๊บ <laughs> โอ้ยเธอคิดว่าจะใช่นะจ๊ะอืม เอียดเอียด อ๋อแล้วแบบนี้แสดงว่ากลับมาแล้วสินะคุณเอริก อ๋อ เอริกมันเอา ริ ริเอะในร่างคาซึริกลับมา ไว้ที่นี่ โอ้ my god <laughs> วิ่งไปที่หน้าประตูบ้านกลับมาแล้วสินะคะคุณเอริกอ่ะกลับมาแล้วล่ะ นั่น <laughs> ขอโทษนะพอดีผมติดธุระนิดหน่อยเลยต้องออกไปข้างนอกมา ค่ะ ทำฉันแอบเป็นห่วงหน่อยๆนะคะเนี่ยว่าแต่ไอ้ธุระที่เนี่ยว่าเนี่ยอันตรายมากงั้นเหรอคะถึงกับเสียเวลาทำอุโมงค์ลับ เลยนะคะเนี่ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใช่ครับ ที่นั่นที่ผมไปอันตรายโหดร้ายมากครับถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยครับที่สามารถช่วยคุณออกมาได้แบบ ครับ ผมสืบเรื่องราวของคนพวกนั้นมา สักพักแล้วได้ยินว่ามีคนถูกจับไปทำไม่ดีไม่ร้ายผมก็รีบใช้อุโมงค์ลับแล้วชื่อปลอมฝ่าไปทันทีเลยล่ะครับ พยักหน้าเออว่าแต่สมองเป็นไงบ้างครับความทรงจำนะครับจำอะไรไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวนี้ใช้เป็นอะไรกันหรอคะคงจะเกิดจากการสลับหัวใจกันความทรงจำคงหายไปจนหมดเลยสินะแย่จริงๆเลยแต่ก็ช่วยไม่ได้นะคงต้องบอกเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังไม่ได้จริงๆอ๋อบอกเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังไม่ได้จริง ผมไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแต่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขอให้คุณชื่อ ว่าคาซึรินะครับเอ๊ะนั่นชื่อของฉันงั้นเหรอคะทำไมฟังไม่คุ้นหูเลยอ่ะเอาเป็นว่ามีอะไรหลายอย่างทำให้คุณเสียความทรงจำนะครับดังนั้นขอใช้ชื่อนี้ไปก่อนนะครับ เข้าใจแล้วค่ะคงมีอะไรหลายๆอย่างคุณ คุณถึงพยายามช่วยฉันไว้สินะคะกินแบบนั้นก็ได้ครับเพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนอกจากคุณแล้วผมก็ต้องหาทางช่วยคนอื่นเหมือนกันครับ ขอโทษนะใครก็ตามที่โอโตโมะหมายหัวไว้ผมคงต้องช่วยเพื่อช่วยผมคงต้องทำแต่ผมต้องทำ เพื่อช่วยชีวิตคนที่เหลือ แล้วจากนี้ไปฉันต้องทำอะไรบ้างคะเนี่ยชีวิตประจำวันของคุณทำได้ปกติทุกอย่างใช่ไหมคะ ค่ะเรื่องอาบน้ำกินข้าวแต่งตัวฉันทำได้ปกติค่ะงั้นก็อยู่ที่นี่ไปจนกว่าผมจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ อ่านะคะไปที่กระจ่างหลังจากนั้นฉันก็ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกับปกติโดยมีคนที่ชื่อเอริกคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ทุกวัน เป็น บ่อยครั้งที่เขาออกไปข้างนอกเขากับรถยนต์บางทีที่เขาเดินออกไปทุกครั้งที่เขาจะบอกกับฉันก่อนทุกครั้งให้ฉันล็อกบ้านอยู่เสมอ หลังจากเขา ออกไปได้ หลังจากเขาออกไปในบางครั้งเขากลับมาพร้อมคนแปลกหน้าหนึ่งหรือไม่ก็สองคนในบางทีเอริกบอกคนพวกนี้เป็นคนที่อยู่ในสถานเดียวกับฉันเขาก็ต้องการช่วยเหลือแบบเดียวกับฉันจนกระทั่ง เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้หลายวันตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งวันหนึ่งเอริกหายตัวไปไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ติดต่อกลับมาเลยจนพวกเราเหลืออยู่ในบ้านต่างนึกถึงได้ว่าจากนี้ไปจะเอายังไงต่อดี พวกเราตัดสินใจแยกย้ายกันไปคนละที่คนละทางในที่ก็ทรงจำเก่าไว้เบื้องหลังในอดีตพวกเราย้ายออกจากบ้านเอริกทว่าก็มีบางส่วนติดหนี้บุญคุณเขาจนอยากจะช่วยเหลือจึงแยกไปอีกส่วนหนึ่ง ฉันเองก็อยากไปแต่ไม่รู้แน่ชัดว่าเขาอยู่ไหนแต่แยกออกไปคนเดียวและหางานทำหาที่อยู่หาชีวิตใหม่อ๋อคือเอริกมันเข้าไปแทรกซึมในองค์กรเพื่อช่วยคนที่แบบรอดชีวิตออกมานะคะ เออเจ๋งว่ะ ทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องง่ายฉันได้ที่อยู่แล้วทำความรู้จักกับคนคนหลายคนเสมือนกับถือกำเนิดใหม่ แล้วค่อยลืมเรื่องราวต่างๆลงเพราะคิดแต่ทีมันก็สับสนและปวดหัวทุกทีทั้งเรื่องที่ถูกช่วยเหลือเรื่องของเอริกเรื่องที่ไม่คาดคิดจนกระทั่งที่สุดฉันก็ยอมใช้ชื่อคาซึริเป็นชื่อตัวเองแต่นั้นเป็นต้นมาแต่มีอยู่อย่างหนึ่งมันเหมือนกับคำพูดคำนึงติดอยู่ในใจและในหัวฉันมาตลอดคำนั้นคืออะไรกันนะ ทว่าในตอนนี้ในวันหนึ่งทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป ฉันได้วิ่งมาจากบ้านเพราะรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง พอรู้ตัวอีกทีก็เจอกับจูออน <laughs> ผีผู้หญิงผมสลวยยาวหน้าตาน่ากลัว ฉันวิ่งไปสุดชีวิตเรื่อยๆเดินไปตามถนนที่ไร้ผู้คนอย่างน่าแปลกใจ จนกระทั่งทันด้วยของเด็กสาววัยรุ่นหน้าตาน่ารักคนหนึ่ง เธอชื่อว่าเฮอฮาริ เธอบอกเธอว่าตามหาแฟนของเธอ ฉันมีความรู้สึกว่าหากไปตามเธอจะต้องคำตอบอะไรบางอย่างรอฉันอยู่แน่ๆ ฉันจึงตามไปโดยโดยคำนึงถึงความปลอดภัย เรื่องนั้นซับซ้อนเข้าใจยากชะมัดเลยแฮะ จ้า แต่หลังจากที่ดูแล้วบาทหลวงคนนั้นก็ไปช่วยริเอะในร่างคาซึริสินะ ทุกอย่างเหมือนกำกวมไปหมด ทั้งเรื่องที่ว่าทำไมบาทหลวงคนนั้นถึงรู้ว่าโอโตโมะต้องการอะไร เรื่องที่มองเห็นวิญญาณได้แล้วก็โอ้ยมันเยอะเกินไปจนเข้าใจจริงๆเลย <laughs> ฮารุกิคุงใจเย็น เออแต่ก็สรุปได้ว่าริเอะคือคาซึริในตอนนี้ แล้วก็คนก็ที่ชื่อเอลิกนั้นอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะจ๊ะ เอ๊ะทำไมงั้นเหรอ ก็เขาไปที่โอโตโมะอยู่นั่นหลายรอบใช่ไหมล่ะจ๊ะ บางทีอาจจะโดนจับได้แล้วถูกฆ่าทิ้งแล้วก็เป็นได้นะจ๊ะ นั่นสินะ สมเหตุสมผลดีทุกอย่างคงลงตัวหมดแล้วสินะ อืมอืมทั้งหมดนี้ก็คืออดีตของคาซึริและเอะสินะ คงเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ที่เราเข้ามาในอดีตของเธอได้เพราะอะไรกันนะ
ไม่นะปล่อยฉันอย่าเข้ามาล่างฉัน
อ้าว อ่า save นี่เราออกมาแล้วไม่สิคุณลิเอะ
เกิดอะไรขึ้นกันนะอย่าเข้ามานะไม่อ่านะไม่
อ่ะอ้าวร่างของคาซึริกำลังกระวนกระวายใจแหกปากกรีดร้องไปมาด้วยความสับสนฮารุกิและโยฮาริวิ่งเข้าไปหาเธอเพื่อช่วยเหลืออย่างเร็วไวนะคะเรากำลัง save นะคะ save ก่อนจะช่วยอะไรเธอได้บ้างนะนี่คาซึริพยายามสิงร่างเธอคืนอยู่สินะเธอทำไงดีทำไงดี ไม่รู้สิจ้าไม่รู้เหมือนกันจ้าแป๊บนึงนะคะขอหยุดอัดถ่ายอ่ะมันยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะคะ